สวัสดีฟังสวัสดีครับนะ เงียบตรงนี้แหละเมื่อกี้เสียงดังครับนะ แล้วก็มา เยี่ยมชมห่านหน่อยครับนะเพิ่งฟักได้ จังมือแล้ว สิบข้าวสากสิบหกบ่ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้า น่าจะสามวันละครับนะสามถึงสี่วันนะจำบ่ผิดนะครับนะ เดี๋ยวจะให้เพิ่นออกไปก่อนครับนะเสียงดัง เราพี่ใหญ่เพิ่นออกไปนะครับเพราะอยู่นี่มันเสียงดังนะครับนะ ก็จะ <coughs> เอาห้องนี้ไปใส่ลูกขึ้นไปอยู่น้ำแม่ครับนะ ได้สามตัวนะครับ รอบนี้น่าจะสามตัวก่อนเอ้าพลิกแล้วปุ๊บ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 ได้สามตัวนะครับนะ ซึ่งวิธีการปเอ่อ ดูแลเบื้องต้นนะครับนะอ่า <coughs> ให้แม่เพิ่นอยู่กับลูกนะครับนะนี่ก็คือ ให้แม่เพิ่นอ่า ทั้งเพิ่นฟักบ่หมดนะครับนะนี่คือการทดลอง อีกรอบหนึ่งสำหรับการฟัก ฟักเองครับนะ <coughs> ฟักธรรมชาติแล้วก็แยกครับ แยกครับแม่เพิ่นอยู่ห้างไผห้างมันนะครับสองตัวนี่ก็อยู่คนละฝั่งนะครับนะ จริงๆตัวตรงนี้มันฟักทั้งสามใบนะครับนะ ไข่นี่บ่ฮู้ว่าไข่ไผกันเนี่ยนะถ้าฟักสามใบก็เลยแต่ตอนตื่นเช้าขึ้นมานี่เราท่านในกันคอกนี่นะครับนะ ลูกอีกตัวหนึ่งเพิ่นมาอยู่ฝั่งนี้ครับบ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นคาบมาหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าSanMinifarm อัดทาง บ่น่าจะ ไปได้หรือว่าจะรอดปองนั่นก็บ่แน่นะหรือแม่เพิ่นจะแม่นี่ครับชอบชอบมาแย่งแม่นี่ไปนะครับคาบออกไปครับนะ อาจจะคาบไปอยู่ฝั่งนี้ครับเลยได้กั้นสองนะครับนะ <coughs> กั้นสองแยกตัวผู้ออกนะครับนะ นี่ครับกั้นคอกสองนี่ครับ เด็กๆก็ เริ่มกินอาหารเป็นแล้วครับนะ แม่เพิ่นฝึกให้นะครับนะเริ่มมากินตรงนี้ครับนี่ หัวอาหารไก่น้อยนะครับนะอ่า แล้วก็มีน้ำสิ แต่ว่าเพิ่นอาจจะกินน้ำตรงนั้นบ่เป็นนะครับบ่ทันเห็นเพิ่นกินน้ำที่เอามาใส่นี่ให้เพิ่นแต่แม่เพิ่นก็พากินอยู่ครับนะ <coughs> จริงๆถ้า เลี้ยง เองครับหรือว่าเอาไปเลี้ยงใส่ลังใส่หยังก็ได้ครับนะแต่ว่ายามคืนก็ต้องปิดลังให้เพิ่นมีความอุ่นครับนะ นี่อากาศบ่หนาวน่าจะปล่อยกับแม่ได้อยู่ครับนะปีนี้จะลองอยู่เพิ่นเข้าช่วงหน้าฝนครับทุกปีเนี่ยออกออกหนาวแล้วนะครับตุลาเนี่ยใกล้ตุลานี่เลื่อนขึ้นมากันเป็นกันยานะครับเนาะ อาจจะ <coughs> ถ้าหนาวครับปีนี้ แต่ว่าจะให้แม่เพิ่นดูแลสักพักเบิ่งก่อน รอบที่แล้วก็ เสียไปหลายตัวอยู่ครับเนาะสำหรับแม่มันดูแลนะครับ นี่ก็มาแยกออกครับนะ มาแยกออกกันสี่ครับนะ กันคอกนี่แต่รอบที่แล้วนะครับนะแต่รุ่น รุ่นน้องรุ่นนี้ครับรุ่นนี้เป็นรุ่น รุ่นปีกบอพ่อนี่เป็นรุ่นใหญ่ครับรุ่น รุ่นสองครับ เป็นรุ่นสองนี่ครับ นี่เป็นรุ่นสอง นี่รุ่นสองครับเก็บไว้สองตัวนะครับรุ่นสอง แต่เพิ่นเพิ่นไข่แล้วนะแต่ว่าบ่ฮู้เพิ่นไปไข่อยู่ไสครับตัวนี้ตัวขาวครับ ปลาหลายครับพื้นที่กว้างครับหาบ่เห็นครับนะหรือว่าอาจจะเป็นไข่ร่วมกันกับตัวนี้ก็บ่จักครับเพราะว่าตอนไข่หลายๆแล้วเริ่มไข่นี่ก็เลยเก็บเก็บแม่นี่นะครับนะ เก็บแม่นี่มาไว้นี่เลยมาขังไว้ ขังไว้แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดห้างให้เพิ่นนะครับ ห้างก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังครับห้างก็คือเอาแค เอาไข่มาวางไว้เอาฟางใส่น้อยๆครับแล้วก็เอาฟางมากองไว้ในบริเวณพื้นนี่ครับเนาะ เพราะว่าเคยทำเฮ็ดเป็นใส่ลังใส่หรือว่าใส่ นี่ครับ ใส่อ่างใส่หยังให้เพิ่นแล้ว รู้สึกว่าลูกเพิ่นนะครับไข่เพิ่นบ่สามารถพลิกได้นะครับ มันจะควัดลงไปลึกๆนะครับเราต้องเบิ่งพื้นดินนะครับเนาะ จะควัดย่ำลงไปเรื่อยนะครับเฮ็ดสามารถพลิกไข่เน่าครับเฮ็ดรอบแรกได้ตัวเดียวนะครับนะซึ่งปล่อยไปแล้วนะตัวเดียวเป็นตัวผู้ครับ ปล่อยปล่อยไปแล้วเพิ่นทะเลาะกันกับพ่อเพิ่นตัวผู้อยู่นำกันบ่ได้นะครับนะ ก็นี่นี่มาสามนะครับรอบแรกคือมาสามมาสองแม่นี่กับตัวผู้ขาวนี่ครับนี่คือนี่พ่อเพิ่นครับนะ มาสามตัวนะครับนะ ก็เลยเป็นจังซี่ครับนะจริงๆให้เลี้ยงเป็นคู่นะครับนะ ถ้าเอาไปเลี้ยงใหม่ ให้เลี้ยงเป็นคู่ไผคู่มันหรือว่า ถ้าเป็น ตัวผู้คุ้มฝูงนี่ก็ เวลาเพิ่นไข่นี่ให้แยกครับนะแต่จริงๆบ่ฮู้ว่า เอ่อตอนผสมนี่มันจะมีปัญหาครับคือถ้าแยก เนาะ ถ้าแยกแล้วนี่เพิ่นจะผสมได้บ่นะครับเพราะว่าคือถ้าเราขังตัวเมียจังซี่เนาะ ขังตัวเมียนี่เพิ่นอาจจะ บ่สามารถผสมได้นะครับเนาะไข่ก็จะไข่ไข่ซื่อๆครับแต่บ่มีลูกจังซี่นะ ถ้าเราปล่อยคือแต่ว่าถ้าเราปล่อย ให้เพิ่นไป อยู่นำตัวผู้เนาะตัวผู้ตอนไข่นี่บ่เป็นหยังให้ตัวผู้อยู่นำได้ครับนะให้ผสมกะว่าเพิ่นจะฟักประมาณยี่สิบ กว่ามื้อถึงสามสิบกว่ามื้อนะครับเพิ่นจะฟักในระยะเวลานี้ครับเนาะเพิ่นจะฟักเรื่อยๆนะครับนะสำหรับให้ฟักเองนี่เพิ่นจะฟักอ่า มื้อเว้นมื้อหรือว่ามื้อต่อมื้อจังซี่นะครับเนาะแล้วแต่ไข่นะครับเนาะตอนต้องสังเกตเอาตอนเพิ่นไข่ครับเนาะ ต้องนับจำนวนไข่ว่าเพิ่นไข่มื้อนี้สมมุติว่าไข่มื้อนี้ มื้ออื่นไข่บ่จังซี่นะครับ เพิ่นก็จะฟักไปตามลำดับของเพิ่นนั่นล่ะ ถ้าให้เขียนเขียนวันที่ไว้ในไข่ก็ดีนะครับนะ แต่ว่าเพิ่นผสมนี่เพิ่นก็ต้อง ก่อนที่เพิ่นผสมนี่คือ เพิ่นจะต้องมีน้ำนะครับมีน้ำสะอาดนะครับนะมีน้ำสะอาดเนี่ยเพิ่นล้างต้นล้างตัวนะครับนะก่อนที่เพิ่นจะผสมนี่ แต่บ่มีน้ำมีหยังเพิ่นจะบ่ค่อยผสมนะครับนะแต่มีน้ำให้เพิ่นอาบตลอดเวลาครับนะเป็นไปได้นี่นะเป็นสระเป็นบ่อนี่ครับนะจะดีครับนะแต่SanMinifarmแก้ไขโดยการ <coughs> มีน้ำแต่ปล่อยออกไปก็มีน้ำจุดอีกจุดหนึ่งครับใส่ภาชนะไว้ให้เพิ่นนะครับเนาะ น้ำสะอาดต้องเปลี่ยนน้ำเรื่อยๆครับเปลี่ยนได้ทุกวันครับเนาะน้ำเนาะ ถ้าบ่มันก็สองมื้อเปลี่ยนก็ได้นะครับเนาะนี่เสียงดัง อาหารสำหรับห่านน้อยเฮาก็นี่แหละครับเนาะ เป็นหัวอาหารไก่น้อยครับนะแล้วก็มีน้ำสะอาดนะครับนะพยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยๆแล้วก็เป็นจังซี่เพิ่นจังกินได้นะครับเนาะ เอ่อ ปลอดภัยสำหรับห่านน้อยครับเนาะชอบตกนะครับนะถ้าเป็นอ่างก็ต้องอ่างสูงๆครับให้เพิ่นลงบ่ได้นะครับเนาะ ต้องต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเนาะ นี่ตัวนี้ก็ ถือว่าเกือบลงได้อยู่ครับนี่ นี่อ่างหน่อยนะภาชนะนี่ใส่ตัวนั้นไปครับนะ เคยเฮ็ดหลายๆอย่างนะครับนะเป็นถ้วยน้อยๆเพิ่นก็ตกครับตกจนแข็งไปแล้วครับจนเสียไปก็มีครับนะตกน้ำครับนะแต่ให้ตัวนี้นี่บ่มีตกครับนะ ตัวเป็นภาชนะใส่น้ำนี่เราเลี้ยง ไก่น้อย เป็นหน่อยนะ <coughs> อาหารให้เป็นถาดครับนะ เป็นถาดหรือว่าเป็นพื้นทำพื้นเป็นคอกปูนคอกหยังก็ ให้เป็น เทเสพื้นมีภาชนะให้เพิ่นขึ้นกินได้นะครับนะขึ้นกินได้น้ำจังซั่นครับนะปลอดภัย แม่เพิ่นจะสอนกินนะแต่สำหรับ แรกๆนี่อาจจะมีปัญหาครับนะถ้าให้ดีจะมีเป็น เป็นผักอ่าผักตำลึงนะครับนะตำนินตำลึงนี่สับๆบดๆมาผสม นะครับนะให้เพิ่นกินก็ได้หรือว่าถ้าทำมันขยันครับเปลี่ยนใส่น้ำผสมคลุกๆใส่น้ำจักหน่อยให้ห่านน้อยกินได้เลยครับนะถ้าไปเลี้ยงนะ ถ้าไปเลี้ยงเองนะครับจะคลุกๆสับๆมุนๆแล้วก็คลุกกับหัวอาหารนะครับนะ อ่าให้เพิ่นกิน นะไม่รู้ว่าเป็นห้ำอ่อนห้ำหยังก็ได้นี่ครับผสมกันนะให้เพิ่นกิน นี่เพิ่นจะแม่ลูกแม่เพิ่นจะพามากินเองนะครับนะ <coughs> นี่ครับนะก็แปลงคอกโซนคอกหู้ เล็กๆน้อยๆครับรู นะพยายามอย่าให้มีเพิ่นเล็ดลอดออกไปได้นี่เห็นบ่มันไปในโพรงตัวแรกนะหายเลยครับเนาะ มุดเข้าไปในโพรงออกมาบ่ได้คือเรียบร้อยในนั้นครับตุยในโพรงในหูนะครับเพิ่นจะห่านน้อยจะมุดไปทั่วทีบครับเนาะ จะมุดเวลากลางคืนเวลามันไปเรื่อยครับเด็กน้อยครับเล่นซุกซนครับนี่ต้องอัดนะอัดปองอัดหยังครับนี่ตีอัดเรียบร้อยครับตัวนี้ก็แยก แต่พอตัวว่าท่านฟักนะครับเนาะตัวเออตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ตัวผู้นะครับนี่นะ ตัวผู้ เอ่อด้านหน้าเพิ่นจะใหญ่ครับนี่ตัวผู้สำหรับตัวผู้ ตรงหัวเพิ่นโหนกตรงหัวเพิ่นจะใหญ่ครับ นั่นก็ตัวตัวเมียครับนะ ตัวเมีย ตัวเมียนะครับนะ เบิ่งลักษณะSanMinifarmบ่ทันรู้นะครับ ว่าเบิ่งลักษณะจั่งใดนะครับเนาะตัวผู้ตัวเมียเนาะแต่ว่าโหนก ถ้าเป็นโดยธรรมชาตินะครับถ้ามันใหญ่แล้วเป็นบ่าวเป็นสาวนี่ตัวผู้จะโหนกใหญ่ครับนะ โหนกด้านหน้าจะใหญ่ตัวใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นตอนน้อยๆนี่เบิ่งบ่ออกครับนะบ่บ่มีจุดสังเกตนะครับนะ ไม่มีจุดสังเกตนะครับ ตามที่เลี้ยงมานะครับเนาะ <coughs> ผมจุดสังเกตว่าตัวเมียเป็นจั่งใดตัวผู้เป็นจั่งใดนะครับนะ อืมถ้าเพิ่นเป็นบ่าวเป็นสาวแล้วนี่จั่งสิสังเกตได้นะครับนะตอนเล็กนี่บ่รู้จริงๆครับนะ เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วคือโหนกด้านหน้ามันจะใหญ่นะครับนะ แล้วก็ มุ่งไปด้านหน้านะครับโหนกด้านหน้า ใหญ่แล้วก็ งุ้มลงนะครับคือหักไปด้านหน้านะครับนะ ตัวผู้นะครับ ตัวเมียนี่ก็อย่างสี่ครับตัวน้อยครับ ตัวเล็ก โหนกข้างบนหัวก็จะ ไม่ใหญ่ครับเนาะ อืม นี่ครับตัวเมีย นี่ครับขอก เป็นเล้าไก่ข้างบนนะครับนะข้างล่างก็เลยเฮ็ดเป็น <coughs> คอกห่านนะครับนะ อ่า อากาศต้องถ่ายเทนิดนึงนะครับนะนี่ก็จำกัดอยู่ กันฝนสาดด้านนู้นนะมันจืดนะครับนะอากาศให้พยายามให้ถ่ายเทแล้วก็ เอ่อเราลูกคอกนี่ก็ ให้สะอาดสะอาดนะครับทำความสะอาดเรื่อยๆครับนะนี่ก็ ขูดออกครับนี่ การขูดเอาคาดมาขูดออกแล้วก็ปูไปด้วย เอ่อแกบนะครับนะ <coughs> หมูนี่หมูถาดใส่อาหารนี่โดนฝนนะครับนะ นี่เพิ่นจะกินบ่หลายนะครับนะถ้ามีมีมีเป็นแนวใส่ให้เพิ่นก็ดีครับนะ นี่ประหยัดต้นทุนไปนี่มีอ่างน้ำต้องมีอ่างน้ำให้เสมอนะครับ อ่างน้ำต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับนี่เปลี่ยนเมื่อแลงพุ่นละเนาะมื้อนี้ก็บ่ทันได้เปลี่ยนครับนะฝนสิตกอยู่ ว่างก็จะมาเปลี่ยนครับเปลี่ยนทุกวันยิ่งดีนะครับนะ ครับนะ นี่ คอกกั้นนะครับนะตัวผู้ตัวเมีย ถ้าเวลาเพิ่นจะฟักแล้วนะถ้าสมมุติว่าเพิ่นหยุดไข่ฟักนี่ครับนี่ นี่คือตัวเมียครับนะ ตัวผู้นี่โหนกขนาดใหญ่คู่นี้ผู้กับเมีย แต่ว่าเขาบ่สามารถตัวจะต่างกันครับนะ เสียงดัง บ่สามารถบอกได้ครับเป็นตัวผู้ครับ ห่านไม่น่ากลัวนะครับนะถ้ารู้จักห่านนะครับนะ เขาแค่ขอกินครับ อาจจะมี ถ้าสนิทคนครับบ่เป็นหยังครับเขาขอกินนะครับนี่อาการขอกิน เคยได้กินครับ นี่เชื่องทั้งสองตัวนะครับเลี้ยงมาแต่น้อยนะครับขอกินนะครับบ่มีหยังขอกินไปซื้อ แต่ถ้าเขา แหบจริงนี่จะเจ็บนะครับนะเขาจะ บิดเนื้อขาดเลยครับเนาะ นี่ถ้าแค่ขอกินแค่เล่นก็คือว่าอยากกินนะครับนะนี่ ขอกโดยประมาณนะครับของSanMinifarmนะครับข่าวซ้ำนี่นะครับนะ เพื่อเป็นแนวทางครับนะเพราะว่าเคยเลี้ยงใหม่ๆแล้วรู้สึกว่า เอ่อจักสิไปถามผู้ใดครับเบิ่งในคลิปก็บ่เห็นครับนะ ในคลิปก็บ่เห็นวิธีการเลี้ยงวิธี เออเคล็ดลับอิหยังก็บ่มีให้นะครับเนาะ เอ่อ ถามผู้ใดก็คือจั่งเป็นถ่ายคลิปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงแบบ มันบ่ตอบโจทย์นะครับ SanMinifarm เลยเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งว่านี่แหละครับนะ การเลี้ยงของ SanMinifarm ครับนะนี่ก็เป็น รอบที่เท่าใดล่ะสี่หรือห้าล่ะครับสำหรับลูกห่านนะครับเนาะ นี่ก็ลองเลี้ยงแบบให้แม่เพิ่นเลี้ยงเองนะครับเนาะนี่รอบนี้ลองให้แม่เพิ่นเลี้ยงเองอีกจักเทื่อหนึ่งเบิ่งก่อน สิทนได้บ่ครับนะครับทนบ่ได้ก็เอาออกไปเลี้ยงครับนะเป็นไปได้ก็คือ <coughs> เอามีระบบฟักนะครับนะแล้วก็ เอาไปเลี้ยงเองนะครับบ่ต้องให้เพิ่นเลี้ยงครับเพราะว่าเพิ่น เลี้ยงแล้วนี่มันต้องมีพื้นที่ธรรมชาติให้หลายครับ นี่มันก็บ่ธรรมชาติปานใดครับนี่ แต่ก็อีกมีพื้นที่อยู่แต่ว่ามันบ่มีเวลามาดูแลครับนะ ก็เลยให้เพิ่นเลี้ยงเองซะก่อนนะครับแต่ บ่คือจั่งใดก็จั่งสิว่ากันอีกรอบนะครับนะรอบนี้ก็ถือว่า เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับสำหรับห่านนะครับนะ งัวงดก่อนช่วงนี้ครับนะฝนตกนะแล้วมีก็จะลงคลิปงัวนะครับเนาะก็ของงัวเฮาเนาะ ของงัวอ่ะ พอกันส่ำนี้ครับนะมื้อนี้ฝนตกแต่เช้านะครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ